คอมที่ท่านผู้ชมเห็นด้านหน้านี่มีราคา หนึ่งพัน ล้านล้านนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะพามาประกอบกันวันนี้นะครับผมนะแล้วก็ที่ขุดเหรียญคริปโตขนาดใหญ่นะท่านผู้ชมดูดิมีทั้งหมดแปดเครื่องนะท่านผู้ชมที่ update เข้ามาใหม่นะบอกเลยราคามีแต่แบบล้านล้านล้านกันเลยทีเดียวโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูในคลิปกันเลยว่ามันเป็นยังไงกันบ้างจัดไป สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย เอิมสมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป มา Custom พี ซี Tycoon ของเราห่างหายไปนาน วันนี้ร้านคอมพิวเตอร์ผมได้เปิดตามปกติแล้วบรรลัยคอมพิวเตอร์ดูแลอย่างไพ่ใส่ใจอย่างหมาราคาเป็นกันเองนะท่านผู้ชม <laughs> สโลแกนอาจจะหยาบคายบอกเลยบริการเราดีอันดับหนึ่งของ Custom พี ซี Tycoon นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์สเปคอะไรก็ช่างท่านผู้ชมอยากได้ก็จัดมาเลยเดี๋ยวเราจะทำให้จัดให้ <laughs> นี่คือคอมพิวเตอร์ที่ผมขายเออหน้าร้าน แต่ถ้าใครเล่นก็ไม่สามารถซื้อได้นะอันนี้มันตั้งโชว์เฉยๆประมาณนั้นใน map เขาทำมาแบบนั้นนะ <laughs> เออเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องการ update ของมันเข้ามานะท่านผู้ชมซึ่งมันก็ update เข้ามานานแล้วแต่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเว้ยเออประมาณนั้นแหละ แล้วผมจะพามาดูนะท่านผู้ชมนะที่ขุดคริปโตเราก็จะมีสี่จุดประมาณนี้นะด้านบนส่วนด้านล่างนี่จะเป็นตรงนี้ที่ขุดคริปโตเรานี่มันจะหาแต่เงินเพชรให้เรานะประมาณนั้นอืม แต่ถ้าเหรียญทองกับเหรียญเงินเขียวๆนี่มันจะเป็นคอมระดับเริ่มต้นประมาณนั้นอืมโอเคเดี๋ยวผมจะพามาปลดล็อกอันนี้ท่านผู้ชมนี่โอ้โห ห้าจุดห้า billion เลยนะ ห้าพัน ล้านเลย โอเคเดี๋ยวเราจะปลดล็อกกัน มันจะให้เราใส่อะไรหรือเปล่าวะเอาผมกดซื้อไปละไม่ให้ซื้อนี่ไงเราปลดล็อกมันจะได้ห้องอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันมีห้องอะไรเนี่ย แล้วมันจะทำอ้อมทำไมวะเนี่ย โอ้ไม่อันนี้คืออะไรนี่ซื้อไปอีก โอ้โห มันเป็นแบบใหญ่ๆแบบนี้เลยเหรอเราปลดล็อกอีกหกร้อยล้าน หกล้านล้านหกแสนล้านอะไรก็ว่ากันไป มันก็จะเป็นห้องตรงไหนฮะอ๋อเราปลดล็อกเราก็จะมาใส่ตู้อะไรวะแบบเขาเรียกว่าเป็นที่ขุดคริปโตเราอีกท่านผู้ชม อ๋อโอเคโอเครู้ละปลดล็อกอีก หนึ่งจุดสอง trillion มันก็จะปลดล็อกตู้ service ที่สองโอ้โหสมมติว่าอยู่นี่มีแปดจุดผมต้องปลดล็อกทั้งแปดจุดเลยเหรอไหนผมลองกดไปทั้งหมดดิ เจ็ดจุดสี่ สามสิบห้า ที สองร้อยยี่สิบห้า ที เฮ้ย ต่อไป โอ้โหสองล้านล้านล้าน <laughs> สองล้าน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  โอ้ my god โอ้โหโคตรแพง อันนี้ยี่สิบ ยี่สิบ คิว ดี ผมจะเรียกชื่อย่อแล้วกัน สี่เจ็ดห้า คิว ดี โอ้โหโคตรเยอะเลยนะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมไม่พอผมมีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ <laughs> ฉันมีไม่พอปลดล็อกตู้สุดท้ายน่าจะตู้สุดท้ายนะท่านผู้ชมสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเลยโอ้ my god น่าเดี๋ยวผมจะพาประกอบตู้นี้ท่านผู้ชมก่อนอื่นให้เรา warp ไปกดมาตรงที่ teleport warp ไปตรงที่ Advanced Store โอเคว่ามาแล้วตอนนี้ให้เราถ้าใครมีเหรียญเพชรนะท่านผู้ชมให้เรามาตรงที่ชั้นหนึ่งเลยไม่ใช่ชั้นหนึ่งดิก็ลิฟต์เลยเออมันอยู่ชั้นหนึ่งปกติละขึ้นลิฟต์เออแล้วเราก็กดมาตรงที่นี้ access code มันจะให้เราตอบคำถามไปท่านผู้ชมประมาณนั้นนี่ผมตอบไปเอาตอบถูกเฉย <laughs> เออนี่ไงแล้วก็จะมีอุปกรณ์ขุดคริปโตอะไรต่างๆนะท่านผู้ชมซึ่งจะเป็นแต่สีแดงๆนี่นะพวกนี้ไม่เกี่ยวนะพวกนี้จะเป็นคอมพิวเตอร์เดี๋ยวผมจะพาประกอบในคลิปนี้เหมือนกันนี่ไงจะเอาคอมเซตนี้หมดเลยนะเซตที่มาใหม่นะเว้ยเออเดี๋ยวผมจะซื้อแผ่นรองเมาส์ไปก่อนแผ่นรองเมาส์ผมมีอยู่แล้วปะวะผมน่าจะมีอยู่แล้วนะ แรม แรมน่าจะสักสี่อันเนาะเพราะว่าหนึ่งเครื่องมันใช้แรมสี่ตัว อันนี้จะเป็นหน่วยความจำ เอ็ม ทู สองอัน ผมจะประกอบเครื่องเดียวนะ อืม ประมาณนั้นอันนี้พัดลม พัดลมเคสหนึ่งอันน่าจะใส่ได้สักหกตัวพัดลมระบายความร้อนอันนี้เป็นการ์ดจอ การ์ดจอน่าจะใส่ได้ตัวเดียวหรือเปล่า อืมประมาณนั้น โคตรแพงเลยนะคอมเซตนี้บอกเลย น่าจะแพงที่สุดตั้งแต่ผมเคยประกอบมาในแมปนี้เลย ซี พี ยู หนึ่งอันอันนี้เมนบอร์ดเอาไว้ใส่แรมใส่อะไร หนึ่งอันอันนี้เป็น power supply ระบบ นำไฟเข้าคอมกันเหรอ หนึ่งตัวพออันนี้เป็นพัดลม พัดลมระบายความร้อน ซี พี ยู โคตรเทพ หนึ่งอัน อย่างละหนึ่งแล้วก็เคสคอมนะ ดูดิคอมระบบน้ำแบบแปลกๆนะท่านผู้ชมแต่โคตรเท่ดีนะ เคสหนึ่งตัวเคสบอกเลยหนึ่งหนึ่งร้อย คิว ดี นะตอนนี้ผมมีหนึ่งร้อยหกสิบหก โอ้คอมเซตนี้แบบแพงสองร้อยล้านล้านล้านแล้วก็ teleport ไปที่บ้านของเรานั่นเอง แล้วก็มาตรงที่โต๊ะคอม ใช่ปะ กด build ไปเลยเออ กด new นะถ้ากด edit มันจะเป็นแก้ไขคอมเครื่องเก่าเราเอออันนี้กด new แล้วก็ add item นะ เราต้องเอาเราต้องเอาเคสเข้าเข้ามาก่อนนะท่านผู้ชมไม่งั้นมันใส่อะไรไม่ได้เห็นไหมมันจะขึ้นสีแดงเอาเคสเข้ามาเราสามารถเปลี่ยนสีเคสได้นะแต่ถ้าสีด้านล่างจะเป็นสีเติมเอา ผมจะเอาเป็นขาวเขียวงี้เหรอ ได้ปะวะ ขาวดำ ดำเขียวงี้เหรอเอาขาวเขียวแล้วกันมันจะได้ดูสดใสใช่ปะ เอ้ยไม่ดีกว่าเคสสีดำอย่างงี้แล้วก็ข้างในค่อยสีขาวๆไง เมนบอร์ดมันจะมาเดิมๆสีม่วงแล้วเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วก็ไฟเขียวนี่เป็นไงโคตรเท่ power supply อันนี้อืมเอา power supply มันอยู่ไหนอะ เอาผม add เข้ามาผมไม่เห็น power supply ผมอะไม่นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมกดออกแป๊บนึงเอา power supply ผมอยู่ตรงไหนของคอมอะอ๋ออยู่ตรงนี้ นี่ไงท่านผู้ชม power supply ผมอะ ตูดมันมาโผล่อยู่นี่โอเคผมขอเปลี่ยนแล้วกันเอาเป็นสีขาวแล้วก็ไฟเขียวเอออันนี้ใช้ความรู้สึกกดเอา แล้วก็ add item เข้ามาต่อมาจะเป็น ซี พี ยู ซี พี ยู น่าจะอันนี้นะ Crystal เจ สิบแปด ซี พี ยู ไม่ต้องเปลี่ยนสีก็ได้มั้งแล้วแต่ใครจะเปลี่ยนเพราะว่า ซี พี ยู ยังไงมันก็โดนที่ระบายความร้อนเขาเรียกว่าอะไรแบบมันก็ปิด ซี พี ยู อยู่มันก็ไม่เห็นสีเออ อันนี้แรมนะแรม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  position ที่หนึ่งดีกว่าเปลี่ยนสีไม่ได้เหรอเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ แรมสีขาวเขียว หรือแรมดำดีวะ แรมดำเขียวเงี้ย เออ เป็นไง แรมอันที่สอง ดำแล้วก็เขียว ใส่แรมไปเรื่อยๆนะผู้ชม ดำแล้วก็เขียว แอดไปอีก แรม ดำแล้วก็เขียว เออ เป็นไง สมบูรณ์แบบต่อมาจะเป็นหน่วยความจำหน่วยความจำเราจะเอาเป็นสีขาวแล้วก็เขียวได้ปะน่าจะได้ ขาวแล้วก็เขียวนี่เออการ์ดจอ การ์ดจอดำไฟเขียวเงี้ยไฟขาวสีเขียวก็ได้ สีขาวไฟเขียวดีกว่า อืม ต่อมาจะเป็นพัดลม โอ้โห พัดลมแปดตัว หกตัวที่ผมซื้อซื้อมาใช่ปะโหพัดลมใส่ได้เก้าเลยเหรอเคสนี้ นี่ไงมันมี position ที่เก้าเลยเหรอ เก้าตัว มาท่านผู้ชมผมได้ซื้อพัดลมมาเพิ่มว่ะ <laughs> จะใส่เก้าตัวเลย ผมจะเอาเป็นพัดลมสีขาวแล้วก็เขียวอย่างนี้เหรอ เออ ถ้าเราอยากเปลี่ยนสีนะ ถ้าใครยังไม่รู้กดมาที่ confirm position นะท่านผู้ชมเนี่ย อืม มันก็จะเปลี่ยนสีตัวที่เรากำลังใช้งานขณะนั้น เออ มาผมจะรีบประกอบพัดลม ครบหรือยังวะ ขาวแล้วก็เขียว น่าจะครบแล้ว เออ มันไม่ให้ใส่ ต่อมาก็ระบบระบายนะ ความร้อนเรา ซี พี ยู ซิงค์แบบเนี้ย โคตรใหญ่เลย เอาแบบไหนดีวะ เอาแบบนี้ได้ปะเออ แบบนี้ดีกว่า โอเค แล้วก็กด done มันให้ตั้งชื่อนะ ก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้ G R E E N green แปลว่าสีเขียว ง่ายๆ กด save ประมาณนั้น แล้วหลังจากนั้นให้เรามาประกอบคอมของเรา คอมเครื่องไหนผมว่างบ้างวะเนี่ย จะเอาแทนเครื่องไหนดีนะผู้ชมเรา เออเอามาแทนเครื่องนี้ดีกว่า กดแก้ไขไป แล้วก็กดไปคอมเครื่องนั้น แล้วก็กด remove item แล้วก็กด add item ใหม่ ในคอม green ของเรานี่เราเอามาตั้งโคตรเท่เลย เราสามารถหันได้ด้วยนะว่าเราจะเอาคอมตั้งลักษณะไหนว่าแต่คอมมันสวยดีวะผมตั้งแนวนี้ดีกว่า จะตั้งแนวนี้ก็สวยนะท่านผู้ชมว่าปะคอมขั้นเทพ แต่ลายตาเหลือเกิน แล้วก็แผ่นรองเมาส์กดรีมูฟไปเอาแผ่นรองเมาส์ใหม่เรามา มาท่านผู้ชมเรามารีเขาเรียกว่ารีโต๊ะเราใหม่เรา ใส่หน้าจอผมมีหน้าจอแบบไหนให้ใส่จอโค้งอันนี้เหรอใส่ได้กี่จอวะเนี่ยผมมีจอแบบนี้กี่จอวะเอ้ยใส่คู่กันแบบนี้ก็ได้เหรอแล้วก็แผ่นรองเมาส์ เป็นรองเมาส์เปลี่ยนสีได้ปะไม่รู้วะใส่เมาส์เมาส์อะไรก็ใช้ไป คีย์บอร์ดอันนี้อันไหนอันนี้ดีกว่า หูฟังหูฟังอะไรไม่รู้ใส่ไปหมด เปลี่ยนสี คุมโทน นี่เป็นไง โอเค เห็นไหมคอมผม จอมันซ้อนกันอะไรไว้แบบเนี้ยเออช่างมันเถอะ เป็นไง เซ็ตคอมโคตรแพง สีเขียวขาว โคตรเท่ มาท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอุปกรณ์คริปโตนะ ผมแนะนำให้ซื้อแบบซื้อไปอย่างละอันเลยนะ ทุกอันในนี้ที่เป็นสีแดงๆเออโอเค ที่เป็นเหรียญ diamond โอเค ซื้อไปอย่างละอันไปเดี๋ยวผมจะพาไปประกอบเครื่องสุดท้ายกันเลยราคาโคตรแพง มาตอนนี้เราก็ว่ามาที่บ้านเราแล้วเราก็ลงไปชั้นใต้ดินสำนักงานคริปโตเคอเรนซีอะไรของเราก็ว่ากันไป นี่ท่านผู้ชมผมได้ประกอบไว้แล้วนะก่อนหน้านั้น ประมาณกี่เครื่องวะตอนนี้ น่าจะเจ็ดเครื่อง เครื่องที่แปดผมคือผมต้องปลดล็อกแบบใช้เงินแบบเยอะนะ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คิว ดี ตอนนี้ผมมี หนึ่งจุดหนึ่ง คิว เอ็น ก็คือมันจะเป็น หนึ่งพัน คิว เอ็น ก็ได้จะเรียกว่า หนึ่งพัน โอ้จะเรียกว่า หนึ่งพัน คิว ดี ก็ได้เอออันนี้ คิว เอ็น มันย่อมาจากอะไรไม่รู้เหมือนกันถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้ โอเคแล้วก็กดซื้อไปเลย ซื้อเครื่องเซิร์ฟเวอร์ หลังจากนั้นเราก็จะมาประกอบกันว้าวฉันชอบเหลือเกิน ตกแต่งตามใจชอบนะท่านผู้ชม ชอบชอบอะไรก็ใส่อันนั้น โอเคผมจะอันนี้เครื่องสีดำใช่ไหมโทนดำอันนี้จะเอาเป็นสีขาวแล้วกันเครื่อง <laughs> server unit เอ่อเอาสีแสงขาวไง นี่ขาวดำแดงแล้วก็ติดต่อ ติดต่อว่าอะไรติดตั้ง <laughs> อันนี้ เอส เอส ดี เอออันนี้ข้างในนะไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนสีก็ได้นะท่านผู้ชม เพราะว่าข้างในมันไม่เห็นหรอก ผมแนะนำให้เปลี่ยนแค่ด้านนอกพอ แต่ถ้าใครขยันจะเปลี่ยนสีข้างในด้วยก็แล้วแต่นะ แต่ผมไม่เปลี่ยนเพราะว่าเราโชว์แต่เครื่องด้านนอกใช่ไหมเออเราใส่แรมเข้าไปเออใส่อุปกรณ์เข้าไปให้ครบนะ ถ้าใส่ไม่ครบก็ไม่เป็นไรนะมันก็หาเงินให้เราได้อยู่ดี แต่เราใส่ครบก็ดีติดตั้ง ซี พี ยู ไปเมื่อกี้ ต่อไปก็ใส่พัดลม กดโดนไป แต่มันจะวาร์ปให้เรามานี่นะ ผมไม่รู้ว่าเพื่ออะไรถ้าเราประกอบเสร็จนะท่านผู้ชม โอ้โหโคตรแพงเลยเซตนี้บอกเลย นี่เป็นไง นี่เป็นไงดำขาวอะไรก็ว่ากันไปผมตกแต่งไปมั่วซั่วนะ <laughs> ไม่คุมโทนเลยคนละโทนสีกันเลย มาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับที่ขุดคริปโตเราแล้วก็คอมพิวเตอร์สุดแรงเราก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชมซึ่งมันก็หาเงินให้เราได้เยอะอยู่นะ หกร้อยห้าสิบสี่ คิว ดี ตอนนี้ <laughs> เงินผมหมดไปกับอันขุดคริปโตแล้วเมื่อกี้เออแล้วก็คอมของผมที่ประกอบก็จะอยู่ชั้นบนใช่ไหมนี่ก็คือคอมเซตนี้เลยราคาโคตรแพงเลยนะ หนึ่งพันล้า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 น <laughs> อะไรก็ว่ากันไป มาท่านผู้ชมสำหรับ Custom พี ซี วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนโอเค วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากแล้วก็แชร์กับ subscribe ผมด้วย ร้านคอมพิวเตอร์ก็ขอปิดเดี๋ยวไว้เปิดใหม่คลิปหน้า <laughs> โอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย